ทันทีที่มนุษย์ทุกคนเกิดมาในโลกใบนี้ ต่างถูกความชรารุกราน ถูกพยาธิเบียดเบียน และถูกมรณะรุมเร้าทุกขณะจิต เวลาของชีวิตจึงลดน้อยลงไปทุกที บางคนตายตั้งแต่อยู่ในครรภ์ ที่ตายในปฐมวัยก็มี ในมัชฌิมวัย วัยหนุ่มวัยสาวหรือวัยกลางคนก็มีมาก ส่วนที่เหลือก็ตายในปัจฉิมวัย ไม่มีใครเลยที่คงอยู่เป็นอมตะ แต่ไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตาย เพราะชีวิตในสังสารวัฏ ยังตกอยู่ในกฎของไตรลักษณ์ มีเพียงอายตนะนิพพานเท่านั้นที่เป็นอมตะ ไม่มีการเวียนว่ายตายเกิด ว่าเรายังต้องเวียนเกิดเวียนตายกันอยู่อย่างนี้ การปฏิบัติตนที่ดีที่สุดก็คือ หาโอกาสสั่งสมบุญทุกๆวัน ไม่ผลัดวันประกันพรุ่ง ในการสร้างความดี ไม่รอดูฤกษ์ดูยาม ในการบำเพ็ญกุศลธรรม เพราะไม่มีใครรับประกันได้ว่า วันพรุ่งนี้ เราจะยังมีชีวิตอยู่หรือไม่ ถ้าเมื่อใดที่เราได้ลงมือทำความดี เมื่อนั้นก็ถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีแล้ว บุญกุศลจากการทำความดี จะอำนวยผลให้เราประสบความสุข และความสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นไป ทั้งในภพนี้และภพหน้า โดยเฉพาะบุญจากการเจริญสมาธิภาวนา เป็นบุญละเอียด ที่จะทำให้ใจของเราละเอียด ทำให้เกิดความสงบสะอาดบริสุทธิ์ และเป็นวิธีการเดียวเท่านั้น ที่จะทำให้เราเข้าถึงพระรัตนตรัยภายใน และเข้าถึงพระนิพพาน พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสไว้ในกุตตกนิกายธรรมบทความว่า อโลคยาปรมาลาภา สันตุติปรมังทนัง วิสาสปรมายาตี นิพพานังปรมังสุขัง ลาภทั้งหลายมีความไม่มีโรคเป็นอย่างยิ่ง ทรัพย์มีความสันโดษเป็นอย่างยิ่ง ญาติมีความคุ้นเคยเป็นอย่างยิ่ง พระนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง การมีลาภหมายถึงการได้ในสิ่งที่พึงปรารถนา ซึ่งเป็นโลกธรรมฝ่ายดี เช่นได้ทรัพย์สินเงินทอง ได้เพิ่มเงินเดือนหรือได้รับรางวัลเป็นต้น ลาภสักการะ เป็นสิ่งที่มนุษย์ปรารถนา เพื่ออำนวยความสะดวกในการดำเนินชีวิต แต่ธรรมชาติของชีวิตมนุษย์ทุกคน ตั้งแต่เกิดมาก็ถูกความเจ็บ คือ โรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียน โรคทั้งหลายนั้นนำมาซึ่งความทุกข์ทรมาน ทางกายสำหรับคนไข้ และเป็นทุกข์ทางใจสำหรับหมู่ญาติ โรคภัยไข้เจ็บจึงไม่มีมนุษย์คนใดปรารถนา เมื่อถูกโรครุมเร้าหนักเข้า แม้มีเงินทองก็ไม่อาจซื้อความแข็งแรง กลับคืนมาได้เลย เพราะฉะนั้น แม้มนุษยชาติ จะปรารถนาลาภยศสรรเสริญสุขเพียงใด ก็ไม่ลืมปรารถนา อยากเป็นผู้ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ เพราะตระหนักดีว่า แม้มีทรัพย์สินเงินทองมากมายก่ายกอง หากสังขารร่างกายไม่แข็งแรงเสียแล้ว ก็พลาดโอกาส ที่จะได้ใช้สอยทรัพย์อย่างมีความสุข ดังนั้น พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงตรัสว่า บรรดาลาภทั้งหลาย มีความไม่มีโรคเป็นอย่างยิ่ง เนื่องจากทรัพย์สมบัติสามารถ แลกเปลี่ยนสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆภายนอกได้ มนุษย์ส่วนใหญ่จึงทุ่มเทเวลา ให้กับการแสวงหาทรัพย์ เพื่อมาหล่อเลี้ยงร่างกาย และเก็บสะสมทรัพย์ เพื่อแสดงถึงฐานะอันมั่งคั่ง บางคนลืมวัตถุประสงค์ในการหาทรัพย์ มัวแต่หาเสบียงในภพชาตินี้ ได้มาเท่าไหร่ก็ไม่รู้จักพอ แล้วก็เก็บงำเอาไว้ ไม่ได้ใช้ประโยชน์อย่างเต็มที่ ไม่รู้จักบริจาคทานนั้นจะเป็นขุมทรัพย์ ติดตัวไปข้ามภพข้ามชาติ ถูกความตระหนี่ครอบงำ จึงไม่ทาน ทรัพย์ที่มีอยู่มากมายก่ายกอง จึงเป็นเหมือนทรัพย์ทุพพลภาพ เพราะตายแล้วก็นำติดตัวไปไม่ได้ ส่วนบุคคลที่มีความสันโดษถือว่าเป็นคนที่รวยที่สุดคนหนึ่ง เพราะรู้จักคำว่าพอและฉลาด ในการเปลี่ยนทรัพย์ให้เป็นบุญ คำว่าสันโดษแปลว่ายินดี ชอบใจพอใจ หมายถึงรู้จักพอ รู้จักประมาณ ยินดีสิ่งที่มีอยู่และสิ่งที่ได้มา คือเมื่อทุ่มเทสติปัญญาความสามารถ ทำสิ่งใดไปเต็มที่แล้ว ก็พึงพอใจ ไม่กระวนกระวายใจให้เป็นทุกข์ เหมือนน้ำกลางทะเลทรายแม้มีเพียงน้อยนิด ก็สามารถทำให้จิตของผู้เดินทางไกล เกิดความยินดีได้ ทรัพย์สินเงินทองแม้อาจไม่มากมายนัก ก็สามารถยังใจของผู้สันโดษ ให้เต็มเปี่ยมไปด้วยความสุขความพอใจได้ แต่หากไม่สันโดษแล้ว ใจก็ยังกระวนกระวาย หิวกระหายอยากได้มากขึ้นไปเรื่อยๆแต่อำนาจความโลภ ดังนั้นพระองค์ยังตรัสไว้ว่า ความสันโดษเป็นยอดแห่งทรัพย์ มีคำที่เราควรทำความเข้าใจเพิ่มเติม คือคำว่าญาติ ญาติแปลว่าคนคุ้นเคย คนใกล้ชิด หมายถึงผู้ที่คุ้นเคยกันและไว้วางใจกันได้ บางคนแม้เป็นญาติทั้งสายโลหิตกัน แต่ไม่มีความคุ้นเคยกันเลย ก็ไม่ถือว่าเป็นญาติที่แท้จริง เพราะไม่มีความผูกพันทางใจต่อกัน แต่ถ้าแม้ไม่ใช่ญาติทั้งสายโลหิต หากมีความคุ้นเคยสนิทสนมกัน ไม่มีลับลมคมใน ไม่คบหากันเพราะมุ่งผลประโยชน์ ผูกพันกันด้วยใจ มีความจริงใจปรารถนาดีต่อกัน คอยช่วยเหลือเกื้อกูลในประสบความสำเร็จในชีวิต ในยามตกยากก็ช่วยหาทางแก้ไข ไม่ทอดทิ้งกันในคราวมีภัย อย่างนี้เรียกว่าญาติที่แท้จริง และการให้ได้ญาติอย่างนี้ ต้องอาศัยความคุ้นเคย เพราะความคุ้นเคยเป็นญาติอย่างยิ่ง ประการสุดท้าย พระองค์ตรัสว่า นิพพานังปรมังสุขขัง พระนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง ผู้รู้ทั้งหลายเห็นตรงกันว่า พระนิพพานเป็นเยี่ยม เป็นแหล่งรวมความสุขอันไม่มีประมาณ โดยไม่มีทุกข์เจือปนเลย เป็นสุขที่เลิศกว่าสุขทั้งหลายในภพสามนี้ เพราะสุขทั้งที่เป็นของมนุษย์ของทิพย์ ของพรหมของอรูปพรหมที่ว่าสุขมากแล้ว ก็ยังเทียบกับสุขในนิพพานไม่ได้ เพราะความสุขนอกนั้นยังตกอยู่ในกฎของไตรลักษณ์ ยังไม่เที่ยง จึงมีสุขที่เจือด้วยทุกข์ เป็นสุขเพียงเล็กน้อย เมื่อเทียบกับสุขในนิพพานแล้วเทียบกันไม่ได้เลย นี่แหละจึงได้ชื่อว่าพระนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง ในเรื่องของอายตนะนิพพานนี้ พระเจ้ามิลินได้เคยตรัสถาม พระนาคเสนเถระ ผู้ปราดเปรื่องเรืองปัญญาเอาไว้ว่า ข้าแต่พระนาคเสน โยมไม่เชื่อว่านิพพานมีสุขอย่างเดียว โยมเชื่อว่านิพพานเจือทุกข์ ที่ว่านิพพานเจือทุกข์เพราะมีเหตุอยู่คือ พวกแสวงหานิพพานย่อมเดือดร้อนกายใจ มีการกำหนดการยืนการเดินการนั่งการนอนและอาหาร อดหลับอดนอน มีการบีบคั้นอายตนะ มีการสละทรัพย์ญาติมิตรสหายที่รักเป็นต้น ส่วนพวกที่หาความสุขในทางโลก ย่อมด้วยความรื่นรมบันเทิงใจในกามคุณทั้งห้า คือตาก็ได้เห็นรูปที่สวยงาม หูก็ได้ยินฟังเสียงเพราะๆจมูกก็ได้สูดดมกลิ่นหอมๆลิ้นก็ได้รับรสอร่อยๆกายก็ได้ถูกต้องสัมผัสที่ก่อให้เกิดความสุขใจก็นึกถึงแต่อารมณ์ที่ทำให้เกิดความสุขใจ ผู้ละสิ่งที่จะทำให้เกิดความสุขทางตาหู จมูกลิ้นกายใจเสียแล้ว ทำให้ได้รับแต่ความทุกข์ทางกายทางใจ แม้มาคันธยาปริพาชกก็ได้ติเตียน พระผู้มีพระภาคเจ้าว่า พระสัมมาโคดมเป็นผู้กำจัดความเจริญไม่ใช่หรือ เพราะเหตุอันนี้แหละ โยมจึงกล่าวว่านิพพานเจือทุกข์ พระนาคเสนองค์อรหันต์ได้ถวายพรยืนยันเหมือนเดิมว่า นิพพานไม่เจือทุกข์เลย นิพพานเป็นสุขอย่างเดียว ข้อที่มหาบพิตรตรัสว่านิพพานเป็นทุกข์นั้น ไม่ใช่ทุกข์ของนิพพาน แต่เป็นทุกข์ของการกระทำให้สำเร็จนิพพานต่างหาก การทำให้สำเร็จนิพพานเป็นทุกข์ เพราะเป็นการทำกิจที่สวนกระแสโลก ต้องใช้ความเพียรและความอดทน ต้องเอาชนะใจตัวเอง ที่มีปกติถูกตัณหาครอบงำเอาไว้ จึงตัดความสุขทางอายตนะเสีย เพราะรู้ว่าเป็นจากามคุณไม่ใช่สุขที่แท้จริง แต่เมื่อได้นิพพานแล้วก็ได้เสวยสุขอย่างเดียว เหมือนกับพระราชาทั้งหลายต้องเอาชีวิตเป็นเดิมพัน ไปสัพยุทธกับอริราชศัตรู สูญเสียพลทหารมากมาย แต่เมื่อกำจัดข้าศึกได้แล้ว ก็ได้เสวยราชสุขอย่างเดียว พระเจ้ามิลินครั้นสดับแล้ว ก็อับจนปัญญาที่จะโต้แย้ง จึงตรัสว่า เอาละเป็นอันยอมรับว่าเป็นอย่างนั้นจริง เราจะเห็นว่า สุขล้วนๆที่เกิดจากการได้นิพพานเป็นอย่างหนึ่ง สุขปนทุกข์อันเกิดจากการได้เสวย เป็นจากกามคุณก็เป็นอีกอย่างหนึ่งนะจ๊ะ ดังนั้น ถ้าปรารถนาสุขล้วนๆ ก็จะได้หลงปล่อยใจไปตามกระแสกิเลส ให้ใจหมกมุ่นอยู่กับเบญจกามคุณซึ่งเป็นสามิสุข ที่ไม่จีรังยั่งยืนอะไร ยิ่งยึดติดก็ยิ่งทำให้จิตตกต่ำ ยิ่งพัวพัน ก็รังแต่ทำให้ใจเศร้าหมอง ส่วนสุขจากพระนิพพานนั้นเป็นนิรามิสุข สุขไม่ต้องอาศัยปัจจัยภายนอกมาช่วยปรุงแต่ง อยู่พ้นจากกฎของไตรลักษณ์ ไม่มีการเปลี่ยนแปลง จะบรรลุได้ก็ต้องอาศัยการปฏิบัติธรรมให้ใจหยุดใจนิ่ง จนได้เข้าถึงพระนิพพานในตัว ซึ่งคือพระธรรมกายนี่เอง ดังนั้นน่ะ ให้ลูกลูกทุกคน มันฝึกฝนใจให้หยุดนิ่ง จนกว่าจะเข้าถึงพระธรรมกายกันทุกคนนะจ๊ะ ในที่สุดนี้หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในภารกิจหน้าที่การงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่องมันเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้จักหมดจากสิ้น ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว เข้าถึงพระธรรมกาย ได้โดยง่ายโดยเร็วพลัน จงทุกท่านเทอญ